สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บอีกใหม่แล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นางก้อยได้ต้มยำขาหมูจ้าพี่น้อง เบิ่งดูเปีย โอ้ เป็นตาแซ่บคักจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำนางก้อยจ้า อื้อหือ ซิมก่อน แซ่บอีหลี กินกับข้าวเหนียวจ้ะ ซดน้ำมีแฮง ต้มมาแบบฮ้อนๆ เลยจ้ะ ซั่วสิหาหม่องนั่งกินได้ มันอุ่นๆ จ้ะบัดนี้ แซ่บ ฟ้าวกินก่อนหมู่สิเฮ็ดงานเสียงดัง ขาหมูเปื่อยๆ นุ่มๆ เลยจ้า อันนี้ลูกโดด ลูกโดดแบบขั่วเอา มีแฮง บัดนี้หมู่ก็สิสตาร์ทรถละ หมู่สิไปแล้วจ้ะ ขอโทษขออภัยในเสียงนะจ๊ะ โอ้ ต้มขาหมู มันอีหลีเนาะจ้ะ นางก้อยกินบ่เบิดแท้ มันมันโพดจ้ะ แซ่บ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มันมันหลายโพด ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้า ที่เข้ามารับชมนางก้อยสายแซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า